สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งบนโลกใบนี้ก็ต้องมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด ในการรักชีวิตของตัวเอง รวมถึงยังมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ งูเหลือมเขาหวงไข่ ปกติงูเหลือมเนี่ยเขาจะรัดอย่างเดียวใช่ไหมแต่พอทีนี้มีคนมาเข้าใกล้กับไข่ของเขา
อืม
ยี่สิบ ฟอง อุ๊ย อ้าปากสู้ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับง่ายๆเลยค่ะ
มันพร้อมมากเลยนะเนี่ย
พร้อมฉวกเลยอะ
มันไม่หนีแน่นอน
โอ้โห ลองส่องดูดีๆอุ้ย
โอ้ย
เห็นแต่หัวโผล่ออกมา
เออตัวนั้นเขา
กับไข่
อืม
ล้อมเลยใช่ไหม
ของเขาอะ ใช่ เขาเอาตัวล้อมลูกๆของเขาไว้ เห็นแบบนี้ค่ะ เจ้างูเหลือมตัวนี้ซุกอยู่ในท่อระบายน้ำเก่าค่ะ ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเป็นป่าหลังร้านขายล้อแม็ก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นป่าก็มองว่าเป็นที่ปลอดภัยสำหรับงูแล้ว และเขาก็น่าจะมั่นใจระดับหนึ่งแหละ
อืม
ถึงไปวางไข่อยู่ตรงนั้น ไปทำรังอยู่ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าฟอง โอ้โห คือเต็มท่อระบายน้ำตรงนี้เลย เจ้าหน้าที่เนี่ยกู้ภัยรีบไปยังที่เกิดเหตุพอไปถึงไม่ใช่งานง่ายแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจับออกมาง่ายๆ
อืม
เพราะว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้ทำท่าพร้อมที่จะพุ่งเข้ามากัดเจ้าหน้าที่เข้ามาฉกเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยใช้วิธีขุดดิน ปิดปากท่ออีกฝั่งหนึ่งใช้เวลาเกือบชั่วโมงค่ะ กว่าจะสามารถเอาบริเวณห่วงอะคล้องคล้องคอของแม่งูตัวนี้แล้วดึงออกมา หลังจากนั้นวัดความยาว โอ้โห สี่เมตร สี่เมตรค่ะ จะไม่ให้เต็มท่อระบายน้ำได้ยังไงอะ
ค่ะ
อืม
อืมคือเขาก็เพิ่งวางไข่แล้วหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เอามาวัดความยาว ปรากฏได้สี่เมตรเสร็จปุ๊บอะไปเอาไข่ออกมานับ
ครับ
ยี่สิบ ฟองค่ะ แล้วมีบางฟองเนี่ยฟักออกมาแล้ว มีลูกๆของงูเหลือมเนี่ยอีกประมาณสิบตัว
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ดูสิ อันนี้คือฟักออกมาแล้วนะ
โอ๊ย
เออแล้ว
น่ารักดีเนาะ
แล้วเปลือกไข่เขาเหนียวๆอ่ะ
อันนี้เหมือนพี่เขาช่วยทำคลอดไหมเนี่ย
บางอันก็ฟักธรรมชาติบางอัน
อ๋อเห
เออ
พี่เขาก็ช่วยแกะบริเวณเปลือกค่ะ
รอ อ๋
ครับ
เพราะว่าไข่งูเนี่ยจะมีลักษณะเหนียวๆไง
อ อันนี้เขาเขาเปิดแบบเป็นระเบียบอยู่นะ
เออ
<laughs>
เหมือนแบบยังเก็บไข่เอาไว้เป็นรังเอาไว้เขากลับเข้าไปนอนคิดถึงท้องแม่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นตรงกลางพอดิบพอดีเลย
เออ
เออ
จะได้รู้ว่ามีกี่ตัว
ใช
ค่ะ
่แต่พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็น่ารัก
อืมเพราะว่าออกเป็นตัวปุ๊บ เดี๋ยวพัน ๆ กันแล้วนับไม่ถูก
ถ้าอย่างงั้น
<chuckles>
<chuckles>
นับเป๊ะเลยสิบตัวพี่เจ้าหน้าที่บอกแต่
เออนับ
ค่ะ
ยังเหลืออีกยี่สิบฟองนะ
ตามจำนวนไข่ ครับ
ที่ยังไม่ฟักออกมานะคะ แต่พี่เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเอาแม่เนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก่อน ส่วนลูกๆเดี๋ยวจะรับเป็นพ่อบุญธรรมให้
โอ
เออก็คือจะดูแลให้น้องแข็งแรงก่อน
้
อันนี้คือหยิบออกมาให้ดูแบบนี้เลย
โอ้โฮ เนี่ยเพิ่งเกิด พิษสงยังไม่มี
แต่ดูตัวใหญ่อยู่นะเออนี่ขนาดเพิ่งเกิดนะเนี่ย
<chuckles> เออ ยังกัดไม่เป็น ยังรัดไม่เป็นนะครับ
ดูพอๆกับงูเขียวเลยค่ะหนูว่านะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้น้องๆเนี่ยแข็งแรงก่อนแล้วก่อนก่อนหลังจากนี้เนี่ยจะมีการนำน้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในป่าใกล้ๆกับที่ปล่อยแม่นี่แหละเออเผื่อเขาหากันเจอเขาจะจำกันได้
อืม เออ
เออจากสัญชาตญาณความเป็นแม่ค่ะต่อกันด้วยสัญชาตญาณของนักสู้
อืม
อืม
พี่กิงพูดบ่อยมากคิงคอบรา
ใช
โอ้โ
่โอ้โฮ
เออ
ฮ
ใหญ่ไหมล่ะ
มาก
โอ้
ทำไมถึงบอกว่าเขาเป็นนักสู้อ๋อเขาไปกินตัวเหี้ยค่ะ
เหรอ?
ตัวใหญ่มากแต่ว่าในตัวเหี้ยเนี่ยนะเขามีเหมือนตะขอเหล็กอะติดอยู่ตรงบริเวณปากทำให้เจ้าคิงคอบราตัวนี้เกือบสิ้นชื่อเลยค่ะ
เออ อ๋อ
ช้าๆครับช้าๆนี่ออกมาแล้วเบาๆช้าๆพี่เว้นแบบนี้เราจะไม่ไปเร่งนะครับเราจะไม่ไปเร่งเขานะเราจะไม่ไปเร่งเขาปล่อยให้เขาออกมาช้าๆเลย
มันน่ะคน
เบาๆต้องเบาๆนะครับต้องเบาๆอย่าไปดึง
นี่ครับ จะปะ ปากกว้างไว้นะ ได้ เอาตากับเครื่อง
โอเค
โอ้โฮ
โอ้โห ดู
ก็เนี่ยแหละยังสงสัยอยู่ว่า เฮ้ย น้องตัวเหี้ยเนี่ย มีแขนมีขากางอยู่ข้างๆว่า
ค่ะ
เออ
เขมือบเข้าไปยังไงอ๋อ
มันลู่ไง
แบบนี้นี่เอง
เออดู
เออ
เขมือบจากหัวก่อน
ปากเขาสิ
ค่ะ
เออแล้วปากเขาเนี่ยโอ้โห
อุ๊ยไม่เล็กนะเนี่ย
อ้ากว้างเลย
ไม่เล็กตัวเบ้อเริ่มเลย
พอเอาออกมานี่คือตัวเหี้ยไม่เล็กนะเนี่ย
พอๆกับตัวน้องเลยอ่ะ
เออ
จริงๆว่าใหญ่กว่าด้วยซ้ำอะ
อืม
อืม
เออ
แต่ว่าทำไมต้องขย้อนออกมาอ้าวไหนว่าเป็นนักล่าอุ้ยนักล่าก็พลาดท่าได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
เออ
อะไรค่ะเพราะว่าเจ้างูจงอางยักษ์ขนาดสี่เมตรตัวนี้เนี่ยไปกินตัวเหี้ยขนาดความยาวกว่าหนึ่งเมตร
อืม
แล้วต้องค่อยๆขย้อนออกมาเพราะอะไรเจ็บท้องเจ็บท้องเพราะเกิดจากตัวเหี้ยเนี่ยมันมีเหมือนบ่วงเหล็กค่ะที่เขาไปติดบ่วงดักปลาของชาวบ้านอะ
ค่ะ
ติดเข้าไปตรงบริเวณปากของตัวเหี้ยแล้วพอพี่จงอางเขาไปกินตัวเหี้ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้เหล็กที่ติดอยู่ตรงปากอะไปแทงท้องเขาเขาก็เจ็บทรมานค่ะนอนดิ้นทุรนทุรายเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพอไปถึงเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยคืองูจงอางตัวนี้นอนอ้าปากน้ำลายเนี่ยไหลยืดเลยนะ
อืม ครับ อืม
คือเขาเองเนี่ยก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบช่วยเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยก็ไม่ใช่ใครบางยาบองหลาเออบางยาบองหลาคิงนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจับงูเขาก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยพอเห็นเหมือนมีส่วนหางของตัวเหี้ยยื่นออกมาเขาก็เอาเหล็กไปคล้องไว้แล้วก็ช่วยดึงช่วยดึงเจ้างูจงอางตัวนี้ก็ขย้อนขย้อนขย้อนจนสุดท้ายสามารถเอาซากเอาร่างของน้องตัวเหี้ยเนี่ยออกมาได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาน้องงูจงอางตัวเนี้ยไปรักษาก่อนเพราะว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บอยู่ค่ะเออแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่สิบสี่ตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชบางคนบอกอุ๊ยมันก็เป็นภาพที่หายากนะหมู่อะไรนะอ๋อหมู่สิบสี่ค่ะ
อืม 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 อื มโอ้โฮ
อืม
ไม่เคยเห็นจริง เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าตอนเขาเขมือบน้องตัวเหี้ยเขมือบยังไง
เนาะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้
โอ้ แล้วพี่คนที่ช่วยนี่เขาต้องค่อย
ใช่
ๆ รีด รีดรีดออกมาเลยอะ
ดึงออกมา เออ แต่ได้ยินเสียงบอกนึงบอกว่า เราจะไม่รีบในขั้นตอนนี้เออแค่ช่วยเขาเฉยๆแต่ว่าให้เขาค่อยๆขย้อนออกมาแบบนี้นะฮะเอออ่ะเดี๋ยวพาไปต่อในพื้นที่สมุทรสาครกันหน่อยเป็นชาวแม่กลองครับคุณผู้ชม
เออ เนาะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี แอปเวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รอคุณอยู่ครับ